คาร์โบไฮเดรตโอ้เก่งเก่งเก่งนั่งได้เก่งมากเลย คาร์โบไฮเดรตถ้าย่อยออกมาแล้วนะคะจะต้องได้น้ำตาล น้ำตาลเนี่ยมีหลายอย่าง นะคะคาร์โบไฮเดรตย่อยต้องได้น้ำตาล หน่วยที่เล็กที่สุดของคาร์โบไฮเดรตคือน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวนะคะนักเรียนจำไว้นะ เพราะว่านอกจากมีน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวมันมีน้ำตาลโมเลกุลคู่อีกที่เราต้องรู้จัก
เอ้ยนายนาย อย่าหยอกนะบอก เฉยเฉยอย่าเล่นกันถ้าแปลก
น้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวนะคะ ย่อยออกมาครั้งแรกยังไม่ได้น้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวเลยนะต้องย่อยจนถึงที่สุดก่อนถ้าเรียงลำดับการย่อยเนี่ยย่อยคาร์โบไฮเดรตแล้วเนี่ยนะคะจะได้เป็นหน่วยย่อยของคาร์โบไฮเดรตถึงจะได้มาเป็นกลุ่มของน้ำตาลโมเลกุลคู่แล้วก็มาเป็นน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยว ครูเช็คซะก่อนว่าพวกเรารู้จักชนิด ของน้ำตาลโมเลกุลคู่และชนิดของน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวหรือไม่ ถ้าแบ่งน้ำตาลนะคะครูแบ่งออกเป็น2กลุ่ม ก็คือ โมเลกุลคู่กับโมเลกุลเดี่ยว
อย่าหยอก
น้ำตาลโมเลกุลคู่มีน้ำตาลอะไรบ้าง
อย่าหยอกกัน
เราดูที่ลักษณะทางกายภาพไหมคะ โมเลกุลคู่หรือเดี่ยวดูกายภาพหรือชีวภาพหรือเคมี
อย่าตีกัน
ลักษณะทางเคมีนะคะ ครูบอกว่าน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวเนี่ยมันคือหน่วยที่เล็กที่สุดของคาร์โบไฮเดรตแต่ถ้าน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวนะคะมาจากการสองโมเลกุลก็กลายเป็นน้ำตาลโมเลกุลคู่ได้นะคะหน่วยที่เล็กที่สุดที่ว่าน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวมีน้ำตาลที่ชื่ออะไรบ้าง โอ้เก่งมากน้ำตาลกลูโคสที่รู้เพราะเป็นเบาหวานหรือเปล่า เป็นไหมคะน้ำตาลกลูโคสก็คือน้ำตาลที่พบในปัสสาวะของผู้ป่วยเบาหวานเพราะฉะนั้นถ้าใครที่มีคนในครอบครัวเป็นเบาหวานนะคะเราก็ควรจะรู้อยากชิมไหม นะคะ ต่อไปกลูโคสแล้วก็ น้ำตาลฟรักโทส หรือฟรักโตสที่พวกเรารู้จัก นะคะฟรักโตสแล้วก็น้ำตาล ฮะ กาแลคโตสครูไม่อยากพานักเรียนค้นพบสารชนิดใหม่นะเดี๋ยวเราจะเก่งกันเกินไปนะคะเขาค้นมาให้เรียนเราเรียนตามเขาพอนะคะกลูโคสฟรักโตสกาแลคโตสคือน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวที่เป็นหน่วยย่อยที่สุดของคาร์โบไฮเดรตครูแทนสัญลักษณ์น้ำตาลพวกนี้ด้วยวงกลมเหมือนโปรตีนอีกแล้ว
ดีมาก เรา
นะคะมีวงกลมวงเดียวจุดเดียวอะตอมเดียวโมโนเมอร์เดียว อ้าวถูกไหม เสร็จแล้วทีนี้
ปากแดงมาไหม
กลูโคสพบที่ไหน น้ำตาลกลูโคสก็คือพวก น้ำตาลที่ได้จาก น้ำผึ้ง นะผลไม้ที่มีรสหวาน
จะคุยเบา
นะถ้าน้ำตาลฟรักโตสก็จะพบพว
จะคุยอย่าตีหัวกันอย่าหยอกกัน
กไหนคะ
จะต่อยบอกจะเอานวมมาให้
เชื่อไหมว่าน้ำตาลฟรักโตสเนี่ยนะคะในผักก็พบในพืชก็พบส่วนมากน้ำตาลเราจะพบในพืชใช่ไหมในผักในผลไม้ที่มีรสหวานต่างๆแต่น้ำตาลฟรักโตสเนี่ยพบในสัตว์ด้วยพบในไหน
อย่าหยอกกัน ปากแดงมาไหม ปากแดงมาไหม ไหนปากแดง ไม่มาเหรอ
พบในปลิง พบในคนนี่แหละ พบในคน เป็นอาหารของตัวอ่อนบางชนิดในคน เป็นอาหารของอะไรคะ พยาธิเรียกเป็นตัวอ่อนเหรอคะ เป็นอาหารของตัวอสุจิ ร่างกายจะสร้างน้ำตาลฟรักโตสมาถ้าใครเคยเรียนแล้วอาจารย์บอกแบบนี้ครูเชื่อว่าจำได้แน่